บทที่สามร้อยหกสิบสี่จอมยุทธปรากฏตัวณบ่อน้ำเทพอสรพิษ เส้นไหมสีเลือดนั้นหักเหการโจมตีจากกระบี่สีทองได้อีกหน ตาข่ายขนาดยักษ์บิดเกลียวและตัดร่างของถังฝูเล่ยอเป็นชิ้นๆขนาดเท่าฝ่ามืออีกหนก่อนที่ชิ้นเนื้อเหล่านั้นจะตกลงมาจากท้องฟ้า แต่ไม่ว่าใครก็คงบอกได้ว่านั่นเป็นเพียงอีกร่างจำแลงหนึ่งของเขา ไม่ว่าร่างจำแลงของเขาจะถูกสับเป็นกี่ล้านชิ้น แต่เนื้อที่สลายไปนั้นกลับไม่มีเลือดไหลออกมาแม้แต่หยดเดียว ไม่มีใครรู้ว่าร่างของเขาประกอบขึ้นด้วยเคล็ดวิชาอาคมใด แต่มันกลับดูเหมือนของจริงไม่มีผิดเพี้ยน ห้าห้าห้าอีกเพียงนิดเดียวข้าก็จะค้นพบความลับแห่งวิชากระบี่ของเจ้าแล้ว ท่านอาจารย์ชี่ น้ำเสียงเย็นชาแสนโอหังของถังฝูเล่ยอดังก้องขึ้นอีกครั้ง ชี่ชิงชานตะโกนออกมาอย่างเยือกเย็น พร้อมแสงสีเลือดที่อาบไปทั่วฟ้า ราวกับวาฬตัวยักษ์ที่จมลงสู่จอกแห่งกระบี่สุรา ลำแสงสีเลือดกลับกลายเป็นกระบี่อยู่ในมือของสัตว์ประหลาดเฒ่าที่กำลังสับสนจากการถูกปะทะโดยไม่ทันตั้งตัว วิถีแห่งกระบี่นั้นเคลื่อนไหวอย่างอิสระราวเส้นไหมที่ระบำพลิ้วอย่างไม่มีรูปแบบ มันกลับมายังมือแห่งเจ้าของราวกับมีมนตรา แสดงให้เห็นถึงทักษะกระบี่ที่พัฒนาขึ้นอย่างน่าทึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของชี่ชิงชาน และเมื่อถังฝูเล่ยอผู้นำยอดเขากระบี่เวหาต้องเผชิญหน้ากับเจตนาสังหารอันเดือดพล่านของชี่ชิงชานเขาก็กลับกลายเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำอย่างสมบูรณ์ เพียงแค่สองกระบวนท่าชี่ชิงชานก็ได้สังหารถังฝูเล่ยอไปแล้วสองชีวิตทำให้ให้ถังฝูเล่ยอนั้นอ่อนแอลง และถึงแม้ถังฝูเล่ยอจะเสียเปรียบอยู่ในขณะนี้ ทว่าเขาก็ยังไม่ยอมถอย นั่นก็เพราะว่า ฟิววอวอ ลำแสงสว่างจ้าพลันพุ่งออกมาจากทิศทางห่างจากจุดที่ชี่ชิงชานยืนอยู่ไม่ถึงสามจ้างงอเศษมันพุ่งเข้าปะทะชี่ชิงชานก่อนจะระเบิดร่างของเขาออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงราวกับสายฟ้าฟาด แต่สิ่งที่มันทะลุออกมานั้นกลับเป็นเพียงเงาของเขาเท่านั้น และในขณะนั้นเองที่ร่างเนื้อแท้จริงของชี่ชิงชานก็ได้เคลื่อนที่ไปปรากฏอยู่ที่ต้นทางแห่งลำแสงนั้น เขาแทงกระบี่เข้ากับความว่างเปล่า ก่อนที่เสียงร้องลั่นจะดังขึ้นพร้อมโลหิตที่สาดกระเซ็นไปทั่วฟ้า ร่างหนึ่งที่แทบดูไม่ออกด้วยความโปร่งใสกลับถลาบินจากไปอย่างรวดเร็ว ชี่ชิงชานไม่ได้ติดตามไล่ล่าไปแต่อย่างใด แต่ในตอนนั้นเองที่ฝ่ามือปราณขนาดยักษ์พุ่งลงมาจากท้องฟ้าราวกับฝ่ามือสังหารจากเทพสวรรค์พุ่งตรงมายังติงห้าวอที่อยู่บนยอดเขากระบี่อำพราง เจ้านี่ช่างรนหาที่กันเสียจริง กระบี่โลหิตสั่นสะเทือนอย่างแรงก่อนที่แสงสีแดงจะอาบไปทั่วฟ้าอีกครั้งและกลืนกินฝ่ามือยักษ์นั้นเข้าไปทันที ห้าห้าห้ามีแต่คนอยากจะกำจัดเขาเต็มไปหมด เจ้าจะปกป้องเขาได้ตลอดงั้นหรือ ห้าห้าห้าฟังไว้นะสัตว์ประหลาดเฒ่าชี่ชิงชาน ในวันนี้ข้าจะต้องสังหารศิษย์ของเจ้าให้จงได้ เพื่อที่เจ้าจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเช่นที่ข้าเคยพบ เสียงเย็นยะเยือกดังก้องขึ้น และเหนือยอดเขากระบี่อำพรางนั้น มันก็ได้ปรากฏกลุ่มพลังขนาดใหญ่ขึ้น เอาแล้ว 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 ตั้งใจเข้า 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 ด้วยความแข็งแกร่งของชี่ชิงชานเขาจะสามารถปกป้องติงห้าวอจากเรื่องเหล่านี้ได้หรือไม่ มันเป็นใครกัน เหตุใดถึงได้กล้าดีจะมายุ่มย่ามกับติงห้าวอผู้ตั้งใจจะฝึกฝนเพื่อสู้ในนามแห่งสำนักของเรา และเมื่อชี่ชิงชานรู้ตัวอีกทีวิถีกระบี่มากมายก็พลันร่วงหล่นลงมายังยอดเขากระบี่อำพรางราวกับดาวตก ก่อนที่จะกลับกลายร่างเป็นบรรดามือสังหารในชุดดำ คนพวกนั้นพยายามเข้ามารายล้อมเด็กหนุ่มที่กำลังนั่งสมาธิอย่างสงบนิ่งใต้ต้นท้อเอาไว้ หวังเจยอเฟิงกระชับกระบี่ยักษ์ในมือแน่นพร้อมด้วยเจตนาสังหารที่ลุกโชนในดวงตาณบ่อน้ำเทพอสรพิษทางตอนใต้ของหัวเมืองเหมัน ห้วงน้ำนั้นเป็นสีเขียวมรกตที่อยู่ใจกลางภูเขา บ่อน้ำเทพอสรพิษนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วในรัศมีหนึ่งร้อยลี้ในฐานะของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีก้นบึ้ง ที่เบื้องใต้นั้นมีมังกรและปีศาจยักษ์อาศัยอยู่พวกมันเพิ่มจำนวนขึ้นมากเหลือเกินในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาและเริ่มกุมอำนาจในพื้นที่นั้น ทั้งยังบุกทำลายทั้งทรัพย์สินและชีวิตของมนุษย์โดยรอบโดยไม่มีใครกล้าต่อต้าน ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย ภายใต้แสงแดดอันอบอุ่นน้ำสีเขียวมรกตในบ่อนั้นปกคลุมด้วยชั้นไอหมอกบางๆบรรยากาศโดยรอบนั้นเยือกเย็นและสงบเงียบราวกับฤดูหนาวไม่มีผิด ก่อนที่จะมีเสียงน้ำไหลดังขึ้น หญิงงามในชุดเกราะอ่อนสีแดงนั่งสงบอยู่ที่โขดหินหยกสีขาวสะอาดด้วยท่าทีสบายสบายนางจุ่มฝ่าเท้านวลขาวลงในบ่อน้ำลึกสีงดงามก่อนจะแกว่งเท้าเบาๆจนเกิดวงคลื่นน้อยๆนางช่างดูงดงามเกินกว่าจะมีอยู่จริง ผิวของนางขาวละเอียดราวหยกเนื้อดี เช่นเดียวกับข้อต่อส่วนต่างๆของกระดูกบนร่างกายที่ช่างเรียบละมุนดุจน้ำแข็งที่ขาวสะอาดราวหิมะ นางช่างดูงดงามเป็นหนึ่งเดียวกันกับบ่อน้ำมรกตแห่งนี้ราวเทพธิดาผู้ปกปักบ่อน้ำนี้ก็ไม่ปาน นางดูราวกับจิตวิญญาณแห่งหุบเขาพร้อมด้วยปัญญาเป็นเลิศ ผมดำยาวสลวยของนางแสนสมบูรณ์แบบราวหมึกดำสนิทบนใบหน้าแต้มด้วยดวงตางดงามบริสุทธิ์และรอยยิ้มน้อยๆที่แต้มอยู่บนมุมปากราวกับภาพวาดที่มนุษย์ไม่อาจจะรดพู่กันวาดได้ นางกำลังล้างเท้าในบ่อน้ำอันตรายนั้นโดยไม่ได้รู้ซึ้งถึงสิ่งที่กำลังย่างกรายเข้ามาเลย นางร้องเพลงที่ไม่คุ้นหูเพลงหนึ่งขึ้นเบาๆด้วยสุรเสียงที่แจ่มชัดราวเสียงของลูกปัดใสกระทบแผ่นหยก นางค่อยๆปลดเข็มขัดบนเกราะและถอดเสื้อของนางออกเผยให้เห็นผิวนวลเนียนราวหยกขาว ผิวของนางขาวบริสุทธิ์ราวอัญมณี ราวกับว่าพื้นที่งดงามโดยรอบนั้นกลายเป็นสีขาวดำ เหลือเพียงร่างของนางเท่านั้นที่ยังคงมีสีสันแห่งชีวิตแต่งแต้มอยู่ ติ๋ง หยดเลือดสีแดงไหลออกมาตามแขนของนางและหยดลงบนผิวน้ำ ภายใต้ชุดเกราะนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลน่ากลัวบนแผ่นหลังของหญิงสาว มันเป็นแผลบาดลึกไปจนถึงกระดูก สายโลหิตสาดกระเซ็นออกมาไม่หยุดก่อนที่จะอาบไปทั่วแขนของนาง แต่สิ่งที่แปลกยิ่งกว่าคือบนบาดแผลของนางกลับเต็มไปด้วยไอหมอกจางสีเขียวที่ขดม้วนตัวกัดกร่อนผิวเนียนของนางจนแทบมิด แน่ชัดแล้วอาการบาดเจ็บครั้งนี้ร้ายแรงมากทีเดียว แต่ดูเหมือนนะว่าหญิงสาวจะไม่ได้ใส่ใจกับอาการบาดเจ็บของตนนัก นางทำเพียงมองจ้องลงไปยังบ่อน้ำนิ่งสงบ และทันใดนั้นเอง ตูม สายน้ำข้นคอไหลกอพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนที่ร่างหนึ่งจะปรากฏขึ้นด้วยแสงสว่างวาบ เด็กหญิงคนหนึ่งกระโดดขึ้นจากผิวน้ำมาปรากฏเบื้องหน้าหญิงสาวพร้อมรอยยิ้มและแววขบขันบนใบหน้า นางอ้าปากและแสยะยิ้ม เจ้าแน่ใจหรือไม่ว่าพวกมันตายหมดแล้ว หญิงสาวในชุดเกราะสีแดงกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม ฮิฮิฮิหกสิบเอ็ดปีศาจงูแห่งปัญญาตายไปหกสิบเอ็ดตัวฮิฮิฮิท่านพี่หญิงทำไมท่านถึงใจร้ายนักระวังเสียเถอะจะไม่มีผู้ชายคนไหนร่วมหอด้วยเด็กหญิงตัวเล็กพร้อมเปียเขาแพะสองข้างนั้นมีอายุได้ราว สองถึงสาม ปีเท่านั้นใบหน้าของนางเบียดแน่นไปด้วยแก้มกลมนวลสีชมพูใสนางออกจะมีแววแก่แดดแก่ลมเล็กน้อยแต่ก็ยังคงดูน่ารักไม่เบา แต่ก่อนที่นางจะพูดอันใดจบ เสียงลมพัดหวีดดังขึ้นและบ่อน้ำที่สงบนิ่งพลันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น ห้วงน้ำสีเขียวได้เปลี่ยนเป็นสีแดงชาด ก่อนที่งูยักษ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางราวหนึ่งจ้างงอจะพุ่งออกมาจากจุดนั้นและตกลงไปในบ่อน้ำอย่างแรง แต่เมื่อพินิจดูใกล้ๆสิ่งมีชีวิตงูยักษ์ตัวนั้นก็จะพบว่ามันได้ตายเสียแล้วไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยแห่งชีวิตใดๆเนื่องด้วยกลางลำตัวของมันมีบาดแผลขนาดใหญ่พร้อมเลือดไหลทะลักที่เป็นตัวพรากชีวิตของมันไป บทที่สามร้อยหกสิบห้าหากข้าชักกระบี่ออกจากฝักบนกระบี่นั้นย่อมต้องเปื้อนเลือดเช่นกัน ไม่ทันขาดคำเสียงดังก้องกัมปนาทก็ดังขึ้นก่อนที่งูขนาดยักษ์จะพุ่งขึ้นมาจากน้ำอีกหลายตัวในสภาพที่ไร้ซึ่งชีวิตด้วยเสียงอันดัง พวกมันทุกตัวต่างมีบาดแผลแบบเดียวกัน นั่นคือเป็นแผลแทงด้วยของมีคมทะลุลำตัวขนาดกว้างราวเจ็ดชั่วนอเหมือนกันทุกตัวไม่มีผิดและแล้วเพียงเวลาในชั่วพริบตาเดียว งูยักษ์ก็ลอยอืดอยู่บนผิวน้ำด้วยสภาพหงายท้องซีดเซียวกว่าหกสิบเอ็ดตัว และในที่สุดเผ่าพันธุ์งูยักษ์แห่งบ่อน้ำแห่งนี้ก็ได้สูญพันธุ์โดยสมบูรณ์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ที่สังหารงูยักษ์ทั้งหกสิบเอ็ดตัวนี้นั้นจะต้องเป็นหญิงสาวในเกราะสีแดงและเด็กหญิงอีกคนอย่างแน่นอน อะพี่หญิง ท่านบาดเจ็บ เด็กหญิงตัวเล็กหวีดร้องขึ้นเมื่อมองเห็นบาดแผลเวอะบนหลังของพี่สาวตน พิษของราชางูยักษ์นั้นร้ายแรงมาก หากปล่อยไว้ต่อไปคงไม่ดีแน่ เจ้างูตัวนั้นเพิ่งจะบรรลุในขั้นปราชญ์เท่านั้น แต่กลับกล้าเรียกตนว่าเป็นราชางูยักษ์เนี่ยนะ หญิงสาวชุดแดงวักน้ำขึ้นมาก่อนจะค่อยๆราดลงบนแผลบนร่างเด็กหญิงและเมื่อนางเหลือบไปเห็นร่างที่ลอยอืดอยู่บนผิวน้ำ นางก็กล่าวขึ้นเบาๆว่า ทำตามกฎดั้งเดิมเถอะมา คนละครึ่งนะ ฮิฮิฮิได้เลยดีมากพี่หญิง เด็กหญิงผมสองจุกกล่าวอย่างตื่นเต้น นางหอมแก้มพี่สาวของนางก่อนจะกล่าวว่า ขอบคุณมากนะพี่หญิง ก่อนที่นางจะกระโดดกลับลงไปยังบ่อน้ำราวกับโผบิน นางกระโดดไปยืนอยู่บนลำตัวของงูยักษ์และกัดเข้าที่หัวของมันและเริ่มดูดกลืนบางอย่างจากร่างของงูยักษ์นั้น และในตอนนั้นเองสิ่งที่น่าหวาดกลัวก็พลันเกิดขึ้น ร่างยักษ์น้ำหนักกว่า หนึ่งพัน ชั่งของงูยักษ์นั้นพลันฟีบอลงในพริบตาราวกับลูกหนังที่ถูกปล่อยลมด้วยน้ำมือของเด็กหญิง เหลือเพียงส่วนหนังของมันที่เหี่ยวแฟบราวกับลูกหนังที่แห้งเหี่ยว เด็กหญิงนั้นช่างมีความสามารถที่น่ากลัวนัก นางเขย่าร่างไร้เนื้อของงูยักษ์ก่อนจะเก็บเข้ากระเป๋าของนางเมื่อพบว่ามันไม่เหลืออะไรข้างในแล้ว กระเป๋าของนางนั้นเป็นช่องเก็บของที่มีระดับสูงมากทีเดียว เด็กหญิงกระโดดไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีด้วยความรวดเร็ว และในไม่ช้างูก็หายไปเกือบครึ่ง นางลูบท้องป่องกลมเล็กๆของนางซึ่งดูเหมือนว่าจะอิ่มเสียแล้ว ท่านจัดการที่เหลือเลยพี่หญิง เด็กหญิงคว้าหางงูขึ้นมาตัวหนึ่งและโยนไปให้หญิงสาวราวกับการโยนกิ่งไม้เล็กๆทั้งที่ร่างของงูยักษ์นั้นหนาหนักไม่ต่างจากภูเขา หญิงสาวสวมชุดเกราะอ่อนเรียบร้อยแล้ว เปลวเพลิงสีแดงปรากฏขึ้นบนปลายนิ้วของนาง เคลื่อนที่ไปมาราวกับภูตตัวเล็กๆที่เคลื่อนไหวตามบัญชาของนางและเมื่องูยักษ์นั้นลอยมาถึงเปลวเพลิงก็มอดไหม้ปกคลุมไปทั่วร่างของนาง ก่อนที่หญิงสาวในชุดเกราะสีแดงจะหายไปพร้อมเปลวเพลิงแผดเผา กลางกองเพลิงโหมนั่นร่างของหญิงสาวพลันหายไปกลับกลายเป็นเงาจางๆของร่างนกยักษ์สีแดงเพลิงที่ค่อยๆสยายปีกออกและกำลังลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่อาจอธิบายได้ว่ามาจากบนโลกมนุษย์หรือสวงสวรรค์ งูยักษ์หล่นลงบนกองเพลิงโหมด้วยปีกกล้าทั้งสองของนกสีแดงร่างของมันมอดไหม้จนสิ้นไม่เหลือแม้แต่ขี้เถ้าก่อนที่ร่างของมันจะกลายเป็นพลังงานสีฟ้าสว่างมอดไหม้ไปกับเปลวเพลิงของนกเฟืองหวงที่แสนงดงาม เด็กหญิงโยนซากงูที่เหลือเข้าไปในกองไฟ และในที่สุดงูยักษ์ที่ลอยเทงอเต้งออยู่เหนือผิวน้ำก็หายไปจนสิ้น เปลวเพลิงสีแดงนั้นดูยิ่งร้อนมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ตัวมันไม่ได้ปล่อยพลังงานความร้อนออกมาเลยแม้แต่น้อย แต่แล้วเปลวเพลิงก็ค่อยๆเปลี่ยนสีไปก่อนที่ปีกกว้างของนกเฟืองหวงจะค่อยๆหุบลงกลับกลายมาเป็นร่างของหญิงสาวกลางกองเพลิง เวลาค่อยๆผ่านไป พร้อมกับที่เปลวเพลิงนั้นมอดลง กลางเปลวเพลิงที่เกือบมอดมิดร่างของหญิงสาวห่อตัวอยู่ในนั้นนางค่อยๆลืมตาขึ้นเผยให้เห็นดวงตาที่ลุกโชนราวเปลวเพลิง และในตอนนั้นเองที่หญิงสาวสังเกตเห็นบางอย่างใบหน้าของนางสว่างวาบด้วยแสงบางอย่างก่อนที่หน้ากากสีทองจะปรากฏขึ้นบนใบหน้านางตะโกนถามออกไปว่าใครนะจงเผยตัวมาเสีย เจ้ารู้ตัวไวดีจริงดีจริงน่าสนใจดีนี่ หญิงที่มีสายเลือดแห่งนกเฟืองหวงงั้นหรือหรือว่าจะเป็นพญานกเฟืองหวงที่เพิ่งฟื้นคืนมานั่นกัน เสียงเย็นดังขึ้นก่อนที่ร่างสีขาวผ่องจะปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของหญิงสาวห่างไปเพียงสามจ้างงอเศษร่างของเขาไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวใดๆของพลังปราณไม่มีแม้แต่แสงกระพริบหรือเงาใดๆราวกับว่าอีกฝ่ายยืนอยู่ตรงนั้นมานานแล้วโดยไม่มีใครรู้ตัว ชายผู้นั้นเป็นชายรูปงามที่มีริมฝีปากบางและร่างผอมโปร่ง ทั้งใบหน้าและเรือนผมเป็นสีขาวราวหิมะ แม้แต่ขนคิ้วที่ดูเย็นชานั้นก็เป็นสีขาว เขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างแน่นิ่งราวกับรูปสลักน้ำแข็งที่ห่างไกลจากความเป็นมนุษย์ราวหมื่นลี้ เพียงสบตาก็พลันทำให้ผู้จ้องมองรู้สึกราวกับถูกแช่แข็ง นี่เจ้า หญิงสาวในชุดสีแดงมองสบตาเขา รู้จักข้าหรือไม่ ชายผู้นั้นเหลือบมอง แววตาของหญิงสาวเปล่งประกายเพลิงด้วยความแดกดัน หรือเจ้าเป็นอัจฉริยะผู้นั้นแห่งหัวเมืองเหมันกันนะ เจ้าใช่ว่าที่ผู้สืบทอดสำนักแห่งสันติใช่หรือไม่ เจ้าเป็นศิษย์รุ่นใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุด และนามของเจ้าคือมู่เทียนหยางเจ้านะเป็นที่รู้จักไปทั่วล่า มีหรือข้าจะไม่รู้จัก ข้าจะกล้าไม่รู้จักเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ อ้อ มู่เทียนหยางพยักหน้า เขาไม่รู้ว่าตนเองกำลังคิดอะไรอยู่ แต่เขาก็พยายามชวนหญิงสาวเบื้องหน้าเพื่อพูดคุยกับนางถึงแม้จะรู้สึกแปลกอยู่บ้าง ส่วนทำไมเขาต้องคุยกับนางที่ดูไม่เป็นมิตรเช่นนี้ด้วยนั้น เขาเองก็ไม่รู้เช่นกัน ยังไงเสียเจ้ามาที่นี่ก็ถูกแล้ว หญิงสาวชุดแดงส่งยิ้ม หืม มู่เทียนหยางรู้สึกสับสนในใจเป็นครั้งแรกในชีวิต เขาแสนสับสนกับตนเองจนกระทั่งแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธ บ้าจริง ให้ตายเถอะข้าไม่ควรเป็นเช่นนี้เลยเกิดอะไรกับข้ากันเหมือนข้ากำลังโดนนางปั่นหัวเสียแล้ว ใครๆต่างก็บอกว่าเจ้าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจอมยุทธรุ่นใหม่แห่งหัวเมืองเหมัน ด้วยวิชากระบี่ที่ว่องไวและความแข็งแกร่งของเจ้า การได้มาพบกันเช่นนี้โดยบังเอิญก็นับว่าดีแล้ว วันนี้ข้าได้พบกับเจ้าอย่างไม่ได้เตรียมใจ คงเป็นการดีหากข้าได้เรียนรู้กระบวนท่าจากเจ้า หญิงสาวโบกมือพร้อมฝักกระบี่เล่มโตที่ปรากฏขึ้นในมือ ก่อนที่นางจะชักกระบี่ออกมาจากฝัก เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า มู่เทียนหยางขมวดคิ้ว หากไม่ลองจะรู้ได้อย่างไร หญิงสาว กล่าวอย่างกระตือรือร้น หากข้าชักกระบี่ออกจากฝักบนกระบี่นั้นย่อมต้องเปื้อนเลือด มู่เทียนหยางขมวดคิ้วอีกครั้งนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกไม่อยากต่อสู้ หญิงสาวในชุดแดงพ่นลมหายใจลงบนกระบี่เล่มยักษ์ก่อนที่จะปรากฏเปลวเพลิงปกคลุมกระบี่นั้น นางยิ้มและกล่าวว่าหากข้าชักกระบี่ออกจากฝักบนกระบี่นั้นย่อมต้องเปื้อนเลือดเช่นกัน บทที่สามร้อยหกสิบหกเหตุผลที่ข้าชักกระบี่ มู่เทียนหยางขมวดคิ้วแน่นกว่าเดิม แม่นางข้าไม่มีเหตุผลอันใดที่จะสังหารเจ้า เช่นนั้นแล้วก่อนที่ข้าจะชักกระบี่ออกมาจากฝัก เจ้าจงไปเสียเถอะ เจ้าคิดหาเหตุผลไม่ออกใช่หรือไม่ งั้นข้าจะบอกให้แล้วกัน หญิงสาวเคลื่อนย้ายร่างมาปรากฏตัวเบื้องหน้ามู่เทียนหยางทันที ก่อนที่จะเอื้อมมือไปกระชับกระบี่เพลิงของนางไว้แน่น ข้าเป็นแม่หญิงของติงห้าวอเหตุผลนี้พอไหมเล่า เจ้าว่ายังไงนะ น้ำเสียงเยือกเย็นของมู่เทียนหยางดังขึ้นเบื้องหลังของนาง ในชั่วครู่ที่นางกระชับกระบี่เพลิงไว้แน่นและเคลื่อนย้ายร่างไปยังอีกฝั่ง มู่เทียนหยางเองก็กระชับกระบี่ของตนแน่นเช่นกัน เขาชักกระบี่ของตนออกมาจากฝักเพียงครึ่งหนึ่ง แต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบได้เขาไม่ได้ชักมันออกมาจากฝักทั้งหมด ข้าคือแม่หญิงของติงห้าวอ กระบี่ยักษ์สีแดงเพลิงปะทะเข้ากับช่วงเอวของมู่เทียนหยางหมายจะตัดลำตัวของเขา คลื่นอากาศนั้นถูกตัดออกแหวกว่ายฝ่ารัศมีโดยรอบ ส่งผลให้ต้นไม้และก้อนหินทั่วบริเวณนั้นถูกตัดออกเป็นสองท่อนโดยไร้ซึ่งเสียงอันใด ก่อนที่ทุกอย่างจะลุกเป็นไฟภายในชั่วพริบตาเดียว มู่เทียนหยางกระโดดออกไปข้างๆก่อนจะชักกระบี่ออกมาอีกเพียงคุลี แต่แล้วในตอนนั้นเองก็มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น พลังงานที่มองไม่เห็นกวาดไปทั่วความว่างเปล่าก่อนที่มันจะหายวับไปราวกับสายลม ทั้งหญิงสาวและมู่เทียนหยางพลันเปลี่ยนสีหน้า พวกเขามองไปยังทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือพร้อมกัน นั่นคือที่ตั้งแห่งสำนักพินิจกระบี่ มีใครกำลังรับทันสวรรค์งั้นหรือ ทันสวรรค์เพื่อที่จะบรรลุขั้นปราชญ์โดยสมบูรณ์ ทำไมถึงได้เกิดพลังทำลายล้างที่รุนแรงมากเพียงนี้กัน มู่เทียนหยางประหลาดใจ กลิ่นอายเช่นนี้ ต้องเป็นศิษย์พี่ติงเป็นแน่ หญิงสาวสามารถบอกได้ทันทีเมื่อได้สัมผัสกลิ่นอายที่คุ้นชิน หากเป็นพลังของศิษย์พี่ติงที่กำลังพยายามบรรลุขั้นปราชญ์จริงละก็ สถานที่แห่งนั้นอยู่ห่างไปกว่า หกพันลี้เหตุใดพลังของมันถึงแรงกล้าจนสะเทือนสวรรค์โลกล่าเช่นนี้กัน พี่หญิงพี่หญิงท่านคิดถูกแล้วนั่นเป็นกลิ่นอายของพี่ชายจริงๆ สาวน้อยติงติงทำจมูกฟุดฟิตกับอากาศว่างเปล่าและตอบหญิงสาว ก่อนนางจะขมวดคิ้วและกล่าวว่า แต่ข้าไม่เข้าใจนิดหน่อยดูเหมือนนะว่าจะมีคนพยายามขัดขวางการฝึกของพี่ติงและพยายามจะสังหารเขา ข้าไม่เข้าใจจริงๆข้าเริ่มปวดหัวแล้วละติงติงไม่สามารถ ไปเถอะ เด็กสาวในชุดเกราะสีแดงเซี่ยเจียอวี่เปลี่ยนสีหน้าของนางและยอมรับต่อความพ่ายแพ้ในการท้าทายประลองครานี้ ก่อนที่นางจะเคลื่อนไหวร่างเหาะเหินไปพร้อมเปลวไฟมุ่งหน้าตรงไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สาวน้อยติงติงหันไปกระพริบตากับมู่เทียนหยางอย่างงงงวย ก่อนจะกระโดดและเหาะติดตามนางขึ้นไปบนฟ้าและหายลับไปในที่สุด มู่เทียนหยางกระชับฝักกระบี่ที่ถูกชักออกมาเพียงครึ่งและยืนนิ่งงันอีกพักหนึ่ง ก่อนที่กระบี่ยาวจะถูกเก็บกลับเข้าฝักในที่สุด หากมีใครได้เห็นภาพนี้ก็คงตกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะนับตั้งแต่ที่เขาได้ทำการแสดงความแข็งแกร่งของตนต่อหน้าผู้อื่นเป็นครั้งแรกใครๆก็ต่างขนานนามว่าเขานั้นช่างเป็นผู้ที่โหดเหี้ยมไร้ความปราณี แต่ในครั้งนี้เขากลับลังเลเขาเก็บกระบี่ที่ถูกชักออกมาเพียงครึ่งกลับเข้าฝักเป็นครั้งแรกในชีวิต นางเป็นแม่หญิงของติงห้าวองั้นหรือ มู่เทียนหยางถอนใจขณะมองไปยังลำแสงเพลิงที่หายไปลับขอบฟ้าใบหน้าของเขาปรากฏรอยยิ้มแปลกๆที่มุมปากก่อนที่เขาจะพึมพำกับตนเอง น่าสนใจนักนี่นางกล้าท้าทายข้างั้นหรือ ส่วนติงห้าวอเองก็ตาขาวเกินกว่าจะมาพบข้าด้วยตนเอง เขากลับคิดใช้หญิงสาวมาแทนเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะเอาทุกอย่างไปจากเจ้าแม้แต่ผู้หญิงของเจ้าข้าก็ไม่เว้น นี่มันหลี่อีรั่วลืมตาขึ้นจากการทำสมาธิก่อนเงยหน้าขึ้นมอง ก้อนเมฆทั่วฟ้าหมู่นวลดูวิปริตกลายเป็นมวลเมฆมหาศาลจนเกือบครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของหกยอดเขาหกตำหนัก ทำให้ทุกคนสัมผัสได้ชัดถึงพลังวิญญาณแห่งสวงสวรรค์และผืนปฐพีที่กำลังถาโถมไปยังหน้าประตูของสำนักอย่างรวดเร็ว กลิ่นอายนั้น ศิษย์พี่ติงแม้จะไม่มีพลังเช่นเซี่ยเจียอวี่ แต่หลี่อีรั่วก็คิดเช่นเดียวกับอีกคนไม่มีผิด นางสามารถบอกได้เลยในทันใดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะติงห้าวออย่างไม่ต้องสงสัย กลิ่นอายที่คุ้นเคยลอยตามมาในอากาศและในทันใดนั้นเองที่คำเตือนแห่งเจตนาสังหารของชี่ชิงชานดังก้องขึ้นท่ามกลางอากาศก่อนที่ทุกสิ่งจะสั่นสะเทือนไปหมดด้วยการประลองระหว่างถังฝูเล่ยอและชายชุดดำอีกหลายคน อากาศโดยรอบนั้น สามารถสัมผัสได้ถึงพลังปราณอันดุเดือดที่แผดเผาระเบิดบ้าคลั่งจากในส่วนลึกของประตูสำนักได้อย่างชัดเจน อา มีคนกำลังกวนใจพี่ติงอยู่แน่ๆ หลี่อีรั่วเข้าใจสถานการณ์ได้ในทันท่วงที ใบหน้าบอบบางของนางซีดเผือดลงทันใด นางรู้ดีว่าตนเองคงไม่สามารถไปเข้าร่วมในการต่อสู้นั้นได้ เว้นแต่ว่า นางวิ่งตรงไปยังยอดเขากระบี่วารี ท่านผู้นำ ท่านผู้นำยอดเขาหลัว อาจารย์ หลี่อีรั่วตะโกนเรียกด้วยความตระหนก มีเพียงท่านผู้นำแห่งยอดเขากระบี่วารีที่มีความแข็งแกร่งมากพอจะเข้าร่วมการต่อสู้และพลิกสถานการณ์นี้ได้ และเมื่อหลี่อีรั่วได้มาถึงยอดเขากระบี่วารี หลังจากที่นางวิ่งตรงมาอย่างไม่คิดชีวิตและเห็นร่างที่คุ้นเคย นางก็ทรุดลงกับพื้นและร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครต่อหน้าผู้นำยอดเขาหลัว นางขอร้องด้วยแรงทั้งหมดที่นางจะมีได้ ท่านอาจารย์ ได้โปรดทำอะไรสักอย่างที ลุกขึ้นเถิดศิษย์ข้า ผู้นำยอดเขาหลัวถอนหายใจก่อนจะประคองร่างของนางให้ลุกขึ้น หลี่อีรั่วปาดน้ำตาที่คลอเบ้าหญิงงามที่อยู่เบื้องหน้าของผู้นำยอดเขาหลัวนั้นถือเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของนางที่เพิ่งได้เลือกมากับมือนางนั้นแสนจะภูมิใจที่ศิษย์คนนี้มีจิตใจแสนบริสุทธิ์และความมุ่งมั่นในการฝึกฝน เด็กสาวช่างเป็นหยกเนื้องามที่มีค่ายิ่งโดยแท้ ท่านอาจารย์ หลี่อีรั่วนั้นตื่นตระหนกจนหายใจแทบไม่ทัน อย่ากังวลไปข้าพบกับติงห้าวอมาแล้วใบหน้าเขายังไม่ปรากฏเค้าความตาย และเขาเองก็มีท่านอาจารย์ที่ชิงชานอยู่ด้วย ไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอก ผู้นำยอดเขาหลัวเงยหน้าขึ้นมองฟ้าก่อนจะกล่าวต่อว่า ติงห้าวอเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนสำคัญของเรื่องทั้งหมด ข้าคงไม่อาจเข้าไปสอดจมูกได้นั่นก็เพราะว่า ยังไม่ทันพูดจบผู้นำยอดเขาหลัวก็ยกฝ่ามือฟาดลงอย่างแรง พลังฝ่ามือวารีสีฟ้าอันใหญ่ยักษ์พุ่งตรงออกจากยอดเขากระบี่วารีด้วยเสียงอันดังกัมปนาทราวกับฝ่ามือเทพเจ้าไม่มีผิดเพี้ยน มันพุ่งตรงเข้าสู่ยอดเขากระบี่อำพรางแต่เมื่อมันพุ่งเข้าไปได้ไกลเพียงสามสิบจ้างงอวิถีดาบสว่างจ้าก็พลันปรากฏขึ้นและตัดวิชาฝ่ามือออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ห้าห้าห้าผู้นำยอดเขาหลัวเองหรือข้าขอโทษที่ทำให้วุ่นวายนะอย่ากังวลไปท่านพักผ่อนอยู่ที่ยอดเขากระบี่วารีสักครู่เถิดถ้าเรื่องที่ยอดเขากระบี่อำพรางนี้จบลงเมื่อไรเดี๋ยวข้าจะไปขอขมาเจ้าเอง เสียงแสนโอหังที่คุ้นเคยดังออกมาจากความว่างเปล่า